Sean on the beat.
ปิดนี่วะเนี่ย
วันนี้ซื้อที่ได้ตัวลายเปิ้ล
ใจจ้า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 เห็นว่าบอย
สนใจจ้าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ของกูไม่ขึ้นแค่คำว่าสนใจจ้าแต่ดูแชทกูดิยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เฮ้ยกูไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะ
โอ้จบแล้ว
เอาขึ้นแล้ว แล้ว
ดีอะมันดีเหรอ
สนใจไหนครับ
ปิดไปเลยก็ได้ อ๋อนี่ไงสนใจจ้า ตอบเปล่า มึงตอบไปยัง
อยากมึงตอบเลย
ไหนไม่เห็นมีคนมาดูเลย
ก็นั่นแหละร้านเรา มีอะไรไม่ใช่
ยังคอมเมนต์ไม่ขึ้นเปล่า
สนใจเป็น
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเปล่าครับ
อ๋อ
เหมือนร้านเอ็มกินนะครับ ไม่คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับไม่มีคนเมนครับ
สนใจกันไปไหนครับ
สวัสดีคุณหลักสนายด้วยฮะ
โอ้โห
รับเหรอพี่ รับลูกนี้เหรอพี่
เดี๋ยววะ
มันไกลไปไหนอะ
โอ้เมื่อกี้จับอยู่ไม่ใช่เหรอ
มึงเป็นคนขับ
เมื่อกี้หายแล้ว
เดี๋ยวก็ทิมตูด สวัสดี7คนครับวันนี้มาตัดลูกนี้เลยถ้ามีคนซื้อไม่ตัด 2,900 ลงส่งไปเลยลูกนี้ลูกเดียว ตัดโชว์ตัดโชว์
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
10 คนนะ
10 คนใช่ครับตัดโชว์ครับตัดโชว์ลูกนี้นะลูกนี้นะ
แชร์หน่อย แชร์หน่อยแชร์หน่อย
เอาสัก20 คน เดี๋ยวผมลงไลฟ์เลยหลอกตัด
สนใจสอบถามได้ครับ
ครับผม
ซื้อมาขายครับ
ตัดโชว์ครับมีคนซื้อไหม 2,900 ถ้ามีคนซื้อไม่ตัดครับ
อ๋อถึงว่าบอยแคร์นี่หว่า
ลดราคาพิเศษที่เหลือ 3,000 ลูกนี้ลูกเดียว 2,900 ตัดครับ ถ้าเปิดเพลงต้องเปิดเพลงแนวไหนวะครับ
ไม่เปิดแล้วไอ้เชี่ย
เปิดเขียนไขอ่ะไม่มีค่ายเปิดได้ เอากดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ20 คนนะเดี๋ยวผมระเบิดเลย ตัดตรงไหนดีวะ
15 คนแล้ว พี่ใหม่เอ้ยเสียใหม่มาว่ะ
เสียงใหม่ขอแชร์เลยครับ
โอ้
มีใครรับไหมครับ2,900ครับ
เสียใหม่มา
ลูกนี้ลูกเดียวแล้ว 2,900 รวมส่งนะครับที่เหลือลูกละ 3,000 รวมส่งนะครับลูกนี้มีใครรับนะครับถ้าใครรับกดรับเลยนะผมจะได้ไม่ตัด
ส่งวันนี้เลยนะครับ
เอาผมนับ1 ถึง 20ครับ1 2 3 4 5 6
เดี๋ยวก๊อฟไม่คุย
7 8
ก๊อฟ
ฮะ
อะไรนะ
20 30 คนดูแล้วคุณไม่ตัดอะไรคุณบอก
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคครับตัดเลย
คุณขอ20 คนดูคุณ
ต่อไอ้ลูกค้า
เราเลือกไซส์ได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับ
หนูอะไรฮะ
ครับ
ตัดจนแล้ว
ไป
อะไรครับขออีกรอบครับผม
ครับ
กระสอบไม่ได้ทำเองครับผมสั่งโกดังทำอีกทีครับ เพราะว่าผมทำเองไม่ได้ผมไม่มีไอ้เครื่องไอ้ที่มันรัดเขียวๆอะพี่มันต้องใช้เครื่องอัดครับ ใช้เครื่องอัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมครับ เครื่องมันใหญ่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูลูกนี้รีวิวแกะรีวิวนะครับ
ราคา3,000ครับ รวมส่ง
แชร์กันแล้ว
4 6 คนกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ18 คนครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณเสียใหม่นะครับ
ทำรีวิวให้ดูกันเลย
โอ้โห
โอ้รีวายครับผม รีวาย
มา
เกียร์ตัวได้นะ
สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับผม นี่
สวยๆครับ
นี่การ์ตูนอะไรวะ 90 90 ตัวแรกนะตัวแรก <laughs> เขาเขียนไว้ว่า90
อ๋อ90 X นะครับ90 X นะเอามาแล้วครับเฮ้ยการ์ตูนนี้เหมือนเคยดูนะครับเนี่ย
นี่ฮะให้ดูตัวแรกนะ
รีนะครับรีครับ
ตัวที่สองนะครับ
รีครับ
มีประมาณ 45-50 ตัวนะพี่
ตีกลมๆก็40 50ตัวครับ
Under ครับ
โอ้ยโชว์ลายหน่อยพี่
ลายดับเพลิงมีไหมครับ
โอ้ลายดับเพลิง
รอลุ้นครับพี่ว่ามีหรือเปล่านะครับ
อันนี้อะไรครับ
Under นะครับผมผ้าบางๆนะฮะ Under นะ
ทีละตัวได้ครับพี่
นี่นะ
วูลีนไง
บูเบอริน
โอ้โห
Under นะครับ
นี่นะครับบูเบอรินครับ
อุ้ย 44คนดูนะ ดีจ้ะ ไปดีนะครับ
นี่แบรนด์ครับผมสเก็ตใช่สเก็ตป่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
อุ้ย ชิบหาย
ชิบหายไอ้ใหม่ชิบหายไอ้ใหม่
นี่ครับโอ้โห
ชิบหาย
ไอ้ใหม่ชิบหาย
ผ้าขาวสวยๆครับ
ไอ้ใหม่ชิบหาย
1989
โอ้ยไอ้ใหม่
1989ครับลั่นไม่ลั่นไม่รู้ครับดูครับ
นี่มันตัว
ลายมา 2ตัวแล้ว
โอ้
<laughs> เปิดรีวิวตัวที่ 2
นี่ครับ
โอ้ยไอ้ใหม่
สวยๆครับ
ใหม่เหมือนกันเลย
1989
ไอ้ใหม่เหมือนกันเลยลูกละ 3,000 บาทนะครับรวมส่งนะ
ป้ายอะไรวะป้ายอะไรมาชูป้ายอะไร
ไม่ต้องโชว์ครับไม่ต้องโชว์
ไม่ครับนี่
อ๋อ
ไม่ต้องโชว์
ป้ายปั๊มนะครับ อันนี้ชูไปแล้วนะแบรนด์สเก็ตนะ
งานใหม่นะพี่อย่าไปตกใจนะ
สเก็ตป่ะวะใช่สเก็ตละ
สเก็ต มันคืองานใหม่นะพี่
ไนกี้ครับไนกี้ ไนกี้ครับ
เอา
ดูเองครับผมดูเองครับว่ามันเป็นยังไงนะพี่นะ
ไซส์ S นะ
ตัดสินใจได้ครับ ทักมาเลยครับคนที่ปักหมุดอยู่ครับ
ขอทักมา
ลูกนี้ใครซื้อ 2,900 รวมส่งอะแกะแล้วด้วย
ลายสวยๆครับลายสวยๆ
โอ้ยพี่เสือพี่เสือ
ที่เหลือข้างหลัง 3,000 นะครับรวมส่งนะ 3,000 ลูกนี้ 2,900 ใครรับพิมพ์รับมาเลยครับ
ใช่ว่ะ
เจ็บใจเจ็บใจ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรไซส์หล่อซะด้วยไซส์ M ว้าย
แชมเปี้ยนครับผม
นี่เขาปะวะ
เสื้อทีมฟุตบอลเปล่า โอ้
จึ๊บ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 
โอ้
อะไรอ่ะ อ๋อแบน
โชว์ทุกตัวเลยก็ได้ครับ
นี่เป่าริมลายปลาหน่อย ไลค์กดแชร์ผมนะครับ
สวยๆครับสวยๆ
เข้าไปดูไม่ได้อ่ะ
นี่อะไรนะ
สเก็ตเหมือนกัน
อะไร เดี๋ยว
สเก็ตสเก็ต
นี่นะครับ
ไม่มีขายแยกนะพี่ขายยกลูกนะครับ
ครับผม
40 คนดูสวัสดีครับ
บอสตันครับบอสตัน บอสตันนี่เป็นเมืองเหรอ บอสตันครับ
เป็นเมืองครับถ้าผิดยังไงก็
ไนกี้นะครับไนกี้
จับดูเอิดจับดูเอิด
โอ้โหลายมัน
นี่อันนี้
สั่งได้นะครับ
นี่นะครับ เดือดเดือดเดือด
การ์ตูนสายตกปลาตกปลา
สวย
ลายมันครับลายมัน
นะครับอะไรนะ
ใช่อันนี้ไม่รู้จักว่าคืออะไร
มีประมาณกี่ตัวครับ45 ถึง 50 ตัวครับ
บวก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 ครับ
ที่
บวกครับ
ว่า50ก็ได้ครับ
ดูว่ามีลายสายฟ้าอีกแล้ว
ทันเดอร์เหรอโอ้รอบที่แล้วลั่นทันเดอร์เนี่ยคุณอ่ะผมจำได้
อย่าว่ากันนะครับผมก็ไม่รู้อยากได้ของดีเหมือนกัน
โอ้โหสเก็ตครับใช่ป่าวะ
โอ้สเก็ตอะไรนี่มันแบ็กแมน
มันเป็น อ๋อ DC
ยี่สิ
คนไลฟ์อาจจะเบอร์ไปหน่อยนะครับ
เพิ่งเห็นคอครับเพิ่งเห็นคอ
โอ้ยพี่เสือมาอีกแล้วเสือสวยๆเสือสวยๆเลย
สวยเสือสวย อิน อินสปอร์ต อินสปอร์ต
นี่แขนยาววินเทจ แขนยาววินเทจนะครับ
ไอ้บอยเครื่องอะไรอยู่
เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้เข้าไปดูกัน
แขนยาววินเทจ ลายเห็นไหมเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ครับแชร์ไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่ปิงครับพี่
สวยๆเลยครับ
ฝากกดไลค์หน่อยครับพี่ปิงกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
อย่างเงียบเลยครับพูดต่อครับ
แขนกุดแขนกุด
โอ้ยใส่ใหญ่ลูกใหญ่
ไปเบลอเลย
สวยๆครับสวยๆเดี๋ยว
พอจำพอจำ อ๋อ คุณทหารครับคุณทหาร
เอาปลามาอีกแล้วครับปลาเป่าริม
ขอบปกครับขอบปก
วินเทจวินเทจ
เทียน
ลูกละ 3,000 บาทนะครับผมรวมส่งให้เลย
ถ้ามาเอาเอง 2,900 บาทนะครับ
ใช่ครับ
พระราม2นะครับ เทียนทะเลซอย7แยก2ครับ สุดซอยเลี้ยวซ้ายครับ
ลดครับผม ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะยังเหลืออีกอยู่นะ อย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะ
ช่วงนี้ไปซอยนะครับ
กดแชร์ให้ผมก่อน
กดแชร์หน่อยครับกดแชร์
ไลวิวไลวิว
ปลาครับปลา ปลาออกแก้ว
โอ้โหไปขายพีเตอร์แล้ว
โอ้โห ซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเต็มตัวซะด้วย
ไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ย มวยปั้ม
โอ้โห
W
ปั๊มคอ
WWE เหรอ
ปั๊มคอ
ใครไม่รู้นะครับ
ใช่ใช่นี่นี่
ใคร ไม่รู้ครับ ดูครับ
เดี๋ยวเราไปศึกษานะครับ
หน้าหลังอ่ะหน้าหลังเลย
หน้าหลังเลยครับ
มีใครสนใจไหมครับผม27 คนนะครับ ตัวสุดท้ายครับ คืออะไรก็ไม่รู้
ผมไม่รู้ครับตัวสุดท้ายคืออะไรครับ
ใครรู้บอกทีนะครับผมตัวสุดท้ายคืออะไร
คืออะไรวะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรามาไล่อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
ครับผม ย้อนครับย้อนให้ครับย้อนให้
โชว์ทีละตัวเลยนะพี่ สอง
ตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สามนะครับ
ตัวที่สาม
สี่ นี่ครับตัวที่ห้า หก เจ็ด 8 9 โอ้โห 10นะครับ11นะครับ
สูตรเหรอวะ
12นะครับ13นะครับ GN เลยวะ ใส่ทีละ14นะครับตัวที่14 15อ๋อ15 16นะ วีอินเดียนบอย
วินเทจวินเทจ
17 18ครับ มา19ครับมา19โอ้โหไม่รู้อ่ะ20ครับ20 21ครับ21นี่ครับ22ครับ
ลั่นมากลั่นน้อยอยู่ที่ดวงนะครับ
23ครับ
มันบอกอะไรนะ
24ครับสบกึกวันที่1บริษัทเปิดไอ้บอยก็ ไม่ใช่ไม่ได้ทำอีกเลยดีนะ
บอยเขาลาออกแล้วไม่ใช่เหรอบริษัทอ่ะ
อะไรวะตัวที่อะไรแล้ววะเนี่ย แม่
จบ
ลืมครับไม่นับแล้ว
ตัวที่49ไอ้บอยเขาลาออกแล้วใหม่ เขาเขียน
ขายกระสอบรวยแล้ว
คุณรวยกว่าอีกคุณเอาออกได้แล้ว
อะไรมันครับผม
คุณขายยับเลยช่วงเนี้ยว่าตัวนี้มันคุณนะนี่หมา
หมาคุณ
Just do it
ป้ายมันเลยป้ายต่อ
Just do it Just do it Just do it Just
สอบถามเข้ามาได้ครับผม
ใช่สีเป็นเสียกันหมดแล้ว
คุณเลยเสียโอ้ยตัดเป็น8-9 ลูกวันหนึ่ง
อืม
ผมไปสู้ได้ที่ไหน
มีประมาณ45ตัวถึง50ตัวครับ
อ๋อใครอ๋อ ตกใจครับผมโทษทีผมตกใจ ลีละบองนะครับ แต่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สนใจสอบถามได้ครับ
อ๋อ ตัวมันเท่จริง พวกรู้ไหมก็รู้ตอนมันทำนี่แหละ
ความไวครับผมความไวครับ
ครับทำไว้ครับ
แชมเปี้ยน
โอ้
ลูกนี้วงน้อยนะครับผมเปิดลูกที่แล้ววง4ตัว
อันไว้สุดท้าย
อ่ะ
ไว้สุดท้าย อันเดอร์
มีรอยเลอะนิดๆหน่อยๆนะ
นี่เสื้อแบรนด์เนี่ย แบรนด์หรูแบรนด์หรู
ลี
ลีแต่ไม่ระบอง เอาบอยโชว์สักชั่วโมงนึงตัวนี้
ความหวังหมู่บ้านครับความหวังหมู่บ้านพี่รู้จักไหมครับความหวังหมู่บ้าน
นี่ครับ
เรื่อยๆ
90 90สนใจสอบถามได้ครับ
ลูกไหนพี่
สอบถามได้เลยครับ
3,000 รวมส่งครับ ผมจะอินเตอร์บ็อกมาครับ
ผมไม่รู้นะครับด่าคุณเรียนด่าเพจผมนะครับ
ดังไงเพจดัง
ผมไม่รู้ครับ ผมไม่เกี่ยวนะ
ถ้าเขาด่าแล้วเราแชร์กดแชร์เพจอะดังเลยบอกเลย
ผมไม่รู้ครับ
สอบถามได้ครับ13คนดูครับ
ครับ
สนใจลูกไหนสอบถามเลย
ครับ
inbox มาได้ครับน้ำสองก็มีนะงานน้ำสอง
ช่วงนี้มีโปรอยู่ครับตัวละ5 บาทครับมาคัดเองครับ
ใช่ ขั้นต่ำ20 ตัวนะครับ5 บาท